ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์
คุณมากค่ะ
สิริการมีไมเกรนกับกรดไหลย้อน
วิริยะจิตรา
อ๋อ
เป็นยังไงมายังไงเมื่อไหร่ครับ
ไมเกรนนะคะเป็นมาตั้ง10 กว่าปีแล้วค่ะ
ไมเกรนเป็นมา10 กว่าปีเป็นเพราะอะไรทราบสาเหตุไหมฮะ
ใช่ค่ะ อ๋อเวลาอากาศร้อนจัดๆหรือแสงแดดจัดๆเนี่ยค่ะจะเป็นมากเลยค่ะปวด
จะโดนแสงแดดจัดๆจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าอยู่ในอาคารไม่เป็น
ไม่เป็นนะถ้าเกิดออกไปข้างนอกแล้วจะเป็นนะคะเป็นแล้วไปเจอคนที่เยอะๆกลับบ้านอะเอาแล้วค่ะเป็น
รุนแรงแค่ไหนครับ
ก็บ้านหมุนนะคะศีรษะเกือบจะแตกเลยค่ะเวลาปวดขึ้นมาเนี่ยเหมือนเลือดมันจะเส้นเลือดมันจะแตกออกเลยอะค่ะ
เวลาปวดปวดปวด
ปวดมากเลยค่ะปวดมาก
ปวดซีกเดียวปวดเบ้าตาหรือว่าปวดยังไงฮะ
โอ้ทั่วไปหมดเลยค่ะทั้งกระหมับทั้งสองข้างแล้วเส้นเลือดมันก็จะนูนขึ้นมาทั้งสองข้างเหมือนคล้ายๆว่าเส้นเลือดมันจะแตกเลยค่ะ
อาจารย์ครับอาการไมเกรนนี่ปวดรุนแรงเป็นยังไงแล้วมันมีสาเหตุมาจากอะไรครับ
สาเหตุก็มีเยอะแยะนะคะ เป็นประจำเดือนก็ปวดไมเกรนได้เครียดก็ปวดไมเกรนได้ถ้าเราป่วยด้วยโรคอื่นๆมันก็เกิดความเครียดก็เป็น
อืม
ค่ะ
ไมเกรนได้อาหารการกินบางอย่างก็เสริมทำให้ไมเกรนรุนแรงขึ้น
ครับ แล้วมันต่างอะไรกับ
นะ
อืม
การปวดหัวธรรมดาฮะ
ปวดหัวธรรมดาอย่างเช่นเราเป็นหวัดหรือไปเจอแดดหรืออากาศเย็นอันนี้มันปวดธรรมดาแต่ว่าปวดไมเกรนเนี่ยมันจะมีสารที่หลั่งออกมาอันนี้เขาทดสอบฝรั่งทดสอบมานะคะ
ครับ อืม
มีงานวิจัยบอกว่าในช่วงที่ปวดไมเกรนเนี่ยมันจะมีสารที่หลั่งจาก T helper ตัวที่2เนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือ interleukin 4 interleukin 5นะคะแล้วก็2ตัวเนี่ยมันจะไปกระตุ้นนะคะทำให้เกิดการหลั่งของสารบางอย่างในสมอง
อ๋อฮะ ครับ
แล้วก็ทำให้เส้นเลือดเนี่ยขยายตัว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราปวดเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่ามันปวดตามการเต้นของหัวใจตุ๊บ
ใช่ค่ะใช่
ตุ๊บตุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่
ใช่ค่ะใช่
อืม
อันนี้สงสัยจะรุนแรงมากเพราะว่าปวดทั้งหัวแต่มีนะคะที่คนจะปวดตั้งแต่ท้ายทอยขึ้นทั้งหัวเลยนะคะถ้าไม่
อืมอืม
แล้ว
รุนแรงก็อาจจะปวดข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะแล้วเส้นเลือดนะคะเหมือนเส้นเลือดจะแตกเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
มัน
สองข้างแล้วมันจะ
เพราะเส้นเลือดมัน
โป่งออกมาเลย
นูนออก
ขยาย
นะฮะ
มา
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเวลาปวดขึ้นมานี่นะคะหูเนี่ยบ้านเนี่ยหมุนไปหมดเลยอ่ะปวดมากปวดจนบ้านหมุนนั่นแหละเวลาใครพูดอะไรก็ผิดใจหน่อยก็โมโหแล้วค่ะ แล้วเวลาไป เวลาได้กลิ่นสีเขาทาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทินเนอร์อะไรเงี้ยก็ยิ่งจะปวดพอปวดปุ๊บเนี่ย อาการนะคะมันก็จะอาเจียนแล้วก็อยากจะถ่ายแล้วก็จะมีเหงื่อออกตามตัวเนี่ยค่ะ
โอ้โหรุนแรงนะเนี่ย
ค่ะ
โดยปกติเวลาปวดนี่ทำยังไงฮะนอกจากทานยาแล้ว
อืมอืม
อ๋อพอดีหนูก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล หาแล้วก็เขาก็ให้ยาบรรเทาปวดมาแล้วก็ยาไมเกรนเม็ดเล็กๆออกสีส้มๆเล็กๆอะค่ะ
ครับ
2 เม็ดทาน3 มื้อเลยค่ะเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารทันที พอทานได้ประมาณสัก2 วันหรือ3 วันอาการก็ทุเลา หายปวดพอเวลามีอาการแบบอากาศไม่ค่อยดีหรือร้อนจัด หรือว่าเครียดหรือว่า นอนน้อยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเริ่มอีกก็จะเป็นอีก ก็จะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆเลยค่ะ
นานไหมคะแต่ละครั้ง
โอ้ก็เป็นวันเลยค่ะบางทีอ่ะ บางครั้งเนี่ยปวด โอ้ยจะตายหรือเปล่าเนาะเส้นเลือดสมองจะแตกหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะ
ขั้นอาการที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะคะ
ครับครับแต่อันนี้ไม่มีสาเหตุใช่ไหมอาจารย์
เป็นมา
สาเหตุก็อย่างที่เขาบอก
ไม่ได้ติดเชื้อไม่ได้
อ๋อไม่มีการติดเชื้อค่ะแต่มันเกิดจากความเครียดแล้วก็ทำให้การหลั่งของสารอะไรในสมองเนี่ยมันผิดไป
มันเป็นเหมือน อืม
หรือเกิดจาก อย่างที่บอกอ่ะมันมีสาเหตุหลายอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
ฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่วงมีประจำเดือนก็อาจจะปวดไมเกรนได้
อื
อืม
อะไรเงี้ยหรืออาหารบางอย่าง
ม
นะคะ
ครับ
สาเหตุมันก็มีพวกนี้ค่ะ
คือมันไม่ได้มีเชื้อไม่ได้มีการ
ไม่ได้มีการติดเชื้อ
ไปเกิดอะไรจากความผิดปกติของร่างกาย
ไม่มีค่ะแต่สิ่งที่มีก็คือมันทำให้หลอดเลือด ขยายตัว
อ่าอ่าฮะ
เพราะพอมันขยายตัวมันก็จะ ทำให้เกิดการปวดขึ้นซึ่งโดยปกติถ้าสมมุติว่าปวดไม่เยอะอย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะ
มันสามารถรักษาตัวเองได้ก็คืออยู่ในที่มืดเงียบๆอย่าฟังเสียงอะไร
อืม
สมาธิ
อ่า
ฝึกสมาธิ
มาแล้วก็พยายามหลับตื่นขึ้นมามันก็จะดีขึ้นแต่อันนี้รู้สึกเขาเป็นค่ะ
ทำใจให้สงบให้ได้เออทำได้ไหมฮะ
ค่ะ ก็คิดดูก่อนว่าได้หรือเปล่า
<laughs> แสดงว่าทำใจให้สงบไม่ได้สิ
<laughs> พอดีก็
เออ คิดมากเป็นคนคิดมาก
พอเวลามันปวดขึ้นมานะคะบางทีต้องเอาหมอนนะคะมาอัดไว้เลยอัดไว้เวลานอนนะคะอัดไว้บางทีทานยาเข้าไปก็หลับไปแป๊บหนึ่งไปแล้วก็ ตื่นขึ้นมาก็เป็นอีกแล้ว
ก็เป็นอีกไม่หายอ่ะนี่รุนแรงละกรดไหลย้อนรุนแรงไหมฮะ
กรดไหลย้อนก็เป็นมาประมาณ5-6 เดือนแล้วค่ะ นับตั้งแต่ที่รู้จักบีมมาเมื่อตอน ปลายเดือนสิงหา
เป็นมา5-6 เดือน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ก็ประมาณสักพฤษภา ประมาณสักมิถุนากรกฎา
ค่ะค่ะใช่ประมาณนั้นนะคะ
ถูกไหมฮะ สาเหตุที่เป็นทราบไหมฮะหรือว่ามีอาการอะไรถึงเป็น
อ๋อเวลาทานข้าวเข้าไปเนี่ยค่ะบางที บางครั้งก็กินผักดิบอะค่ะผักดิบก็เป็นพอทานผักดิบเข้าไปเงี้ยท้องมันก็จะปั่นป่วนมันอืดขึ้นมามันแน่นจุกที่เขาเรียกตรงนี้ลิ้นปี่ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาจุกขึ้นมาแน่นแน่นแน่นมากแล้วปวดปวดแบบเหมือนคล้ายๆว่ามันไส้มันจะบิดเลยอะค่ะ
ปวดรุนแรง
ใช่ค่ะปวดแรงมากบางที
แล้วใครเป็นคนบอกว่าเป็นกรดไหลย้อน
อ๋อพอดีไปหาคุณหมออะค่ะ
ไปหาคุณหมอ
เขาก็มันมีจุกเสียดแล้วก็แน่นเหมือนคล้ายๆเอิกเอิกเริ่มลมขึ้นน่ะใช่ค่ะ
มันจะเลอขึ้นมา อ่าฮะ
พอปวดขึ้นมาเงี้ยมันก็ ปั่นป่วนท้องไปหมดเลยมันคล้ายๆมันเป็นบวมๆทอนผ่านผักดิบด้วยนะคะผักดิบนี่หมอไม่นะ
อันนี้เฉพาะตอนทานผักดิบ แล้วทานอาหารอย่างอื่นเป็นไหมฮะ
เป็นค่ะเป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง
ค่ะ
ทานตรงเวลาไหมฮะ
ไม่ค่อยตรงอะค่ะ
อ่า
<laughs> พอดีคุณหมอก็เลยให้ยาแก้จุกเสียดมา
ครับ
แล้วก็ยาแก้ย่อย
ช่วยย่อย
หาแล้วยาขับลม แล้วก็ยาลดกรด
ขับลม ยาลดกรด
หา เวลามันปวดขึ้นมาเนี้ยนอนไม่ได้เลยค่ะนอนราบไม่ได้แล้วหายใจไม่ออก
อือหือ
บางทีเวลากลางคืนเนี่ยเป็นทั้งคืนเลยอ่ะบางทีต้องมานั่งหลับกับโต๊ะอ่ะ
แล้วมันมาพร้อมกันสองอย่างในเวลาเดียวกันไหมฮะ
ตอนนั้นไมเกรนยังไม่เป็นตอนนั้นไมเกรนไม่เป็นนะเป็นแต่กรดไหลย้อนอย่างเดียวตอน
เอาตอนเป็นกรดไหลย้อนไม่รู้สึกปวดหัว
ไม่เป็นนะคะไม่เป็น
โอ้ดีจังเลยฮะ น่าจะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้
ไม่เป็นค่ะตอนนั้นที่ท้องปั่นปวดหรือว่ามันแน่นตีขึ้นน่ะไม่ปวดศีรษะ ไม่ปวดหัว
ไม่ปวดไมเกรน
ค่ะไม่ปวด
เออดีนะเหมือนไมเกรนหายไป
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
แต่กรดไหลย้อนมาแทน
ไม่ทราบแต่กรดไหลย้อนนี่มันคล้ายๆมันเลอขึ้นมาเอิกเอิกเอิกมาประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะใช่
รุนแรงเลย อ๋อ
ก็มาพอดี คุณสุภกรนะคะ
ครับ
ศูนย์โคราชนะคะ วันนั้นไปกับแฟนที่โคราชก็ไปเขาก็เลยบอกว่า ไป เขาเปิดศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
พอดีเราก็เลย บีมเราเป็นอยู่นี่เราก็เลยอ่านว่านี่เราเป็นอยู่เนี่ยหลังจากนั้นเราก็เลย
อืม
ซื้อมา
ทานดู
ทานค่ะ
ซื้อสีอะไรครับ
อ๋อสีเขียวนะคะ
สีเขียวนะฮะเดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยนะขวดมันสีขาวแต่ว่าฉลากมันจะมีสีเขียวอยู่ด้วยนะฮะหลายคนดูตั้งนานนะขวดมันไม่เขียวซะหน่อยอ่า
ค่ะ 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 แล้วนี่ก็ ก็พอศึกษาแล้วนี่อาจารย์ชวนละวัฒน์เขาก็อธิบายให้ฟังค่ะว่านี่นะช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยแน่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เอ๊ะมันตรงกับเรานี่หว่า เราก็เลยงั้นเราเดี๋ยวเราไปแน่เลยเงี้ยปลายเดือนสิงหาที่ไปหาเขานะฮะ
ครับ
พอเวลากลับมาแล้วก็มาทาน
ทานยังไงครับ
สอง
เช้าสอง
เช้าสองเย็นสองค่ะก่อนอาหาร
เย็นสองอ่าฮะ
ค่ะ เวลาตอนนั้นก็ หลังจากที่ทาน บีมสีเขียวมาได้ประมาณสัก3 อาทิตย์มั้งฮะ
อืม
มันก็หายไปทั้งสองอย่างเลยก็เลยไม่เป็นก็เลยไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหน ก็ไม่
นี่คือหายไปตั้งแต่เดือน
หายไปตั้งแต่ที่ว่าไปหาเพื่อนตอนหลัง ต้นหลังสิงหานะคะ
หลังสิงหา
ค่ะ
ก็นี่ก็ประมาณ4
ปลายเดือน
เดือน
ค่ะ
ประมาณ4-5 เดือนที่ไม่มีอาการไมเกรน กรดไหลย้อนก็ดีขึ้น
ดีขึ้นอ่ะหลังจากที่ทานบีมไปแล้วอะ
แล้วมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมฮะ
ก็กินเหมือนเดิมธรรมดานี่ส้มตำนี่กินไม่ได้เลยอ่ะก็ยังทานส้มตำได้
ก็กลับมาทานส้มตำได้
ใช่ค่ะ
ความเครียดมีเหมือนเดิมไหมฮะ
เครียดเหรอฮะมันก็มีเหมือนเดิมนะฮะพอดีเรา พอทานบีมสีเขียวเข้าไปแล้วเราก็นอนสบายก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
อืมอืมแสดงว่าเป็นคนเดิมทีเป็นคนนอนน้อย
ใช่ค่ะนอนน้อยด้วย
พักผ่อนไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อาจารย์พิเชษพอจะสรุปได้ไหมฮะว่าทำไมบิมสามารถเข้าไปช่วยได้ทั้งสองอาการพร้อมๆกัน
สาเหตุก็เพราะว่าทั้งสองอาการมันมีต้นเหตุเดียวกัน
ครับ
จากการที่มีภาวะภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุล ซึ่งมี TH2 T helper 2 สูงไปนะครับ
ครับ
มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบนะครับ รวมทั้งอาการแพ้ภูมิตัวเองด้วย ทีนี้เรากินแคปซูล 4 แคปซูลต่อวัน
ใช่ค่ะ
วันที่ 15 อาการควรจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะควรจะดีขึ้นแล้ว
อืม
อย่างแต่กรณีนี้ 3 อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ3 อาทิตย์
มันก็เลยหายไป แต่ในวันที่ 15 เนี่ยถ้าหากว่าเราวัด เลือดของคนที่ใช้นะเราก็จะพบว่า มันมีการเพิ่มขึ้นของ TH1 นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นของ TH17
นะฮะ
นะฮะ TH1 เองเพิ่มขึ้นมามันก็จะลด TH2 มันจะไปกด TH2
ครับ
ซึ่งเป็นต้นเหตุนั้นก็หายไป นอกจากนี้ครับ มันจะมีการเพิ่มขึ้น T regulator คือตัวสุดท้ายซึ่งบังเอิญไม่ได้ชี้ตรงนี้นะครับ T regulator ตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเพิ่มขึ้นตรงนี้มันก็จะไปกด TH2 เหมือนกันนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นอาการอักเสบซึ่งเกิดขึ้นจาก TH2 มันก็ลดลง
ครับ
ด้วยการร่วมด้วยช่วยกันของ TH1 และ T regulator ที่เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นอาการอักเสบไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนหรือถ้าหากว่าเป็นครับไมเกรนก็จะดีขึ้นนะครับ
ไมเกรน
นั้นก็ปกติครับก็
นี่คือความต่างที่ไม่เหมือนกับยาถูกไหมครับอาจารย์
คือจริงๆอาการกรดไหลย้อนเนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะฮะที่เราเพิ่งจะพูดกัน แต่จริงๆผมว่ามันอยู่กับมนุษย์มานานแล้วล่ะ แต่ไอ้ชื่อเนี่ยเพิ่งจะคิดกัน
ครับ
แล้วด้วยความที่เราไม่เข้าใจ เราก็คิดว่าแหมมันรักษายากเหลือเกิน
อืม
นะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจว่ามันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันของเรามันผิดปกติเล็กน้อย
เออ
แล้วถ้าเรามีความสามารถในการพัฒนา สู่ธรรมชาติจากอาหารของเราซึ่งไปปรับภูมิคุ้มกันของที่ไม่สมดุลกลับมาอยู่ภาวะสมดุลได้นะฮะ
ครับ
คือความสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องเข้าใจต้นเหตุ
อืม
ต้องเข้าใจความลึกในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาชัดเจน
ครับ
พูดง่ายๆผมพูดอยู่ตลอดเวลาเราต้องเข้าใจภูมิคุ้มกันวิทยาล่าสุดของศตวรรษที่ 21 ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วแล้วเรามีความมีศาสตร์มีความสามารถในการสกัดสารเพื่อไปปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้
อ่า ครับ
เราจัดการได้ทุกอาการ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ยาทั้งหลายแหล่เนี่ย เราก็จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าไม่ควรใช้ยานะครับเพียงแต่ผมบอกว่าอาการทุกๆอาการนะฮะปัจจุบันนี้
อ่าฮะ
มวลหมู่มหาประชาชนบิมทั้งหลายนะฮะ <laughs> ก็สามารถที่จะดูแลอาการผิดปกติร่างกายโดยใช้ผลิตภัณฑ์บิม
ครับ
ในสูตรลักษณะเดียวที่แตกต่างกันเพื่อไปปรับระดับภูมิคุ้มกันซึ่งมันเพี้ยนไปให้กลับสู่ภาวะปกติได้ด้วยสูตรที่แตก
นี่คือคำตอบของการที่มันครอบคลุมหลายๆอาการด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเราจะแตกต่างจากการใช้ยา
ใช่ครับซึ่งดูแลที่ปลายเหตุ
ที่มันจะเป็นเฉพาะอาการอาการไปนะฮะแต่ลักษณะของบิมก็คือเป็นการ
ใช่ครับ
ไปดูแลที่ต้นเหตุนะครับแล้วก็สุดท้ายสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ก็ ดูร่างกายก็ดูแลตัวเราเอง
ครับ
นะครับทุกวันนี้สมบูรณ์แข็งแรงดี
ค่ะ แข็งแรงดีค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของพี่จิตรนันท์ก็คงจะคล้ายกันนะครับเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยครับ